สวัสดีครับผมนายธัญกฤษฎ์ แย้มกระโทก ปวสช่างไฟ2/3ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอเครื่องกดขวดเจลอัตโนมัติ ก่อนจะพูดถึง หลักการทำงานของเครื่องกดขวดเจลอัตโนมัติ ผมขอพูดถึงอุปกรณ์ที่ได้นำมาประกอบเป็นเครื่องกดขวดเจลอัตโนมัติก่อนนะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ตัวที่1นะครับเป็น บอร์ด Arduino Nano นะครับทำหน้าที่ประมวลผลนะครับ ถือว่าเป็นหัวใจหลักหัวใจสำคัญของเครื่องกดขวดเจลอัตโนมัติก็ว่าได้นะครับ ตัวที่2นะครับเป็นรางถ่านไว้สำหรับจ่ายไฟเลี้ยงให้กับวงจรนะครับ ตัวที่ 3 เป็น เซนเซอร์นะครับหรือชื่อเต็มเขาเรียกว่าเซนเซอร์อัลตราโซนิกนะครับไว้สำหรับตรวจจับวัตถุนะครับ ตัวที่4นะครับเป็น servo นะครับไว้สำหรับกดขวดเจล ตัวที่ 5 เป็นสายต่อพ่วงวงจรนะครับ ตัวที่ 6 เป็นโครงสร้างนะครับ สีเหลืองๆนี้นะครับ สำหรับหลักการทำงานนะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้จะตรวจจับวัตถุนะครับ แล้วส่งข้อมูลไปยังบอร์ด Arduino บอร์ด Arduino ประมวลผลนะครับ และส่งข้อมูลมาให้ servo servo ก็ทำการกดขวดเจล ก็เป็นอันเสร็จสิ้นหลักการทำงาน เดี๋ยวผมจะมาสาธิต การทำงานจริงให้ดูนะครับ จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับที่ รางถ่าน คลิปนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ